ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยยกขึ้นมา มาลูชดอมา กัดก่อนไหมครับ ว้าวว้าวว้าวอืดนะอืดนะ นิวตันครับ โอ้โหเข้าพี่ยากครับผม นักบินพี่ป้องกันไททันดี สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Fenrir ก็คือกว่าจะได้มาโคตรยาก อัพก็โคตรแพง แล้วก็ยังติดอยู่ที่ 12 Mark 2ครับผมเพราะว่าจะขึ้น Mark 3เนี่ยต้องใช้โทเค็นสามเหลี่ยม 4 อันนะเฮ้ยเล่นลองเล่นแค่นี้ก่อนก็ได้สำหรับนักบินครับผมใช้น้องรีเซลเลย ความสามารถของน้องรีเซลว่าผมจะป้องกันการเจาะความต้านทานของเจ้าเฟนเรียเนี่ยได้ 50% ครับผม ว้า ก็คือถ้าเกิดเราเจอกับไททันใช้น้องรีเซลเฟนเรียอึดกว่า แต่ถ้าเกิดเจอกับหุ่นเล็กหุ่นธรรมดาครับผมใช้เบเนดิติวูฟดีกว่าสำหรับปืนครับผมก็จะใช้ Damper Subduer แล้วก็ Deceiver ครับผมหลังจาก nerf มาก็น่าจะได้มั้ง <laughs> โอเคครับเพื่อนหวังว่าจะรอดนะ ไปดูดีกว่าครับผมว่าเจ้าเป็น Ultimate Fenrir ที่ใช้น้องนักบินรีเซลเนี่ยมันจะอึดจะถึกจะทนสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว โอ้อีมูกิเหรอ โดนดิโดนดิโดนล็อกเลยล็อกล็อกล็อก เฮ้ยมันหลบเลยก่อน <laughs> โอ้เต็มเลยเฮ้ยแพ้ครับ แพ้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  ว้าวว้าโดนไปเฮ้ยอะไรข้างหลัง เฮ้ย เฮเวนเนอร์ครับ ว้าว โอ้โอ มันมาจากไหนวะเนี่ยไอเฮเวนเนอร์เนี่ย จัดไปครับผม สะหน่อยเหอะสะหน่อยเหอะ อ้าวหายตัว Phase Shift อะครับ แล้วเป็นไงครับ โดนนะโดนนะ โอเคคิวไปครับผม เฮ้ยแพ้ครับ โอ้โห ล็อกเป้าไว้ก่อน มา เศษไปครับ เดี๋ยวเราหายตัวแวบ เราเอาไอ้นี่ไง อ้าว ไอ้ตัวแสบใครวะ มา โอ้ยเขาบุกหนักนะ โอ้ย ตัวนี้ครับ อะไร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 กัดก่อนไปจึ๊ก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 เสร็จครับเฮ้ยนี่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  คูรีเหรอ ใช่ป่ะ เสร็จล่วงเด โอ้ย <laughs> ยันแม่ลงไปครับผม นี่โดน EMP ไป ทั้งบรายทั้ง EMP ครับ เสร็จครับ เฮ้ยหมิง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  เฮ้ยเฮ้ยไทฟอนครับ ว้าวว้าวว้าว แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน <laughs> เฮ้ยเอาหมิงก่อนดีกว่าวะ ใช่ต้องเอาหมิงก่อนครับ ไอหมิงตัวแสบนะไอหมิงตัวแสบนะหิวเลือดก่อน โอเคหิวไม่ขึ้นน่ะ โอ้ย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  EMP ไปครับ ฟึม หิวเลือดหิวเลือด จัดไปจัดไปยาวๆจัดก่อนจัดก่อนเรียบร้อยไป อาหมิงอาหมิงเดี๋ยวเราเจอกัน โอ้โห เสร็จดิกัดก่อนไปครับ หิวเลือดขึ้นยังโอเคขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว เสร็จไปครับผมนิวตันครับ โอเค2 1ไม่ใช่นิวตันดีกว่า โอ้โหลูชดอลูชดอ หิวเลือดอีก ดูดิดูดิ ultimate ครับเลือดเต็มเหมือนเดิมครับ กัดก่อนไหมครับผมเคยแพ้มาว่ะ ล่วงเอาพยานแม่ลงไปก่อนครับบรายบราย <laughs> วาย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 อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดไปเด้แพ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 ้ โอ้โหพลิ้วเลยว่ะเฮ้ย ว้าว speed ดีเลยนะ speed ดีเลยนะให้เอเลบัสครับไอตัวนี้ใช่ไหมยิงใส่เราจังเลยยิงใส่เราจังเลย โอ้โองูครับ งูงูงูลงก่อนลงมาลงมา ลงมาครับลงมาแล้ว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 เสร็จเลย อัดไปครับ อาศัยงูเข้าไป กัดก่อนครับผมโอเค assist ครับ อุ้ยตกใจเฮ้ยลิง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  ฮัชชาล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 า เอายันแม่เลยก่อน <laughs> โอเค เสร็จงูไปครับเรียบร้อย โอ้ยเฮ้ยลองแบบดูดิ speed แบบไม่ใช้ skill อ่ะแบบโหยเร็วนะโอเคเพราะว่ามันได้โดรนด้วยไง ว้าว นิวตันครับ โอ้โหเข้าพี่ยากครับผมนักบินพี่ป้องกันไททันดี เสร็จนะกัดก่อนไปเฮ้ยอาเธอร์เฮ้ยลีกไหนวะเนี่ย โอเคอาเธอร์ก็เธอร์ครับ เล่นไปตามสไตล์ของเราครับโอ้โหจบสั้นแล้ว <laughs> คือ Ultimate Fenrir ก็อึดนะเอาจริงๆนะนี่คือขนาดยังไม่ M ไอมันยังไม่ Mark 3นะ โอ เค ว้าวนี่ขนาดอ๋อทีมเราหายไปคนหนึ่งทีมเขาก็เหมือนจะหายไปคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับไม่น่าหายหรอก700,000 กว่าของเรา50,000เอง
เอ้ย
ตัวอะไรครับ โอ้ยอาเฟเลียธรรมดาเหรอ ของเราอัปเกรดแล้วไอ้นู่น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  อ้าว ทำไมมันเงียบไปล่ะ นายอย่าเงียบสิใจคอไม่ดีเลย จัดไปครับ โอเค วิ่งก่อนครับผมวิ่ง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 ยันแม่ไปเลยมันไส้นัก มาไอ้แพ้มาเอาไทฟอนเหรอนึกว่าแพ้ ซะหน่อยเหอะซะหน่อย <laughs> เอานี้หนึ่งก่อนเอานี้หนึ่งก่อน 2 1จัดไปครับ มันหายตัวหายตัวหายตัวหลบไปนู่นนะนี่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 ตัวนี้ครับ มันหายตัวตลอดเลยเว้ยเฮ้ยตอนนี้มีแต่ใช้เฟซชิปไม่ฮิวเลือดกันเหรอ โอ้ มาจ้า โอ้โหยานแม่ซ้ำเลยครับ เรียบร้อยคิวไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงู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  ไอ้นี่นี่ด้วยเหรอ โอเค เฮ้ยไม่ลงด้วยนะตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อพวกไซเรนแน่เลยว่ะนี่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 ครับ เอ้า โอ้โหบินแล้ว ไม่เป็นไรกัดก่อนอยู่กัดก่อนอยู่ โอเค จัดไปแหมมันหลบได้มันหลบได้นะแพ้ครับ โลเอาเฟชิบิก โอ้โห มาแพ้มา เอาไงอะเอาไงอะ ว้าวว้าวเฮ้ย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 ยานแม่ลงไปครับ จัดไปดิจัดไปดิจะไปไหนจะไปไหนแพ้ เนี่ยไปข้างนอกก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวนี้เหรอเนี่ยโอ้โห นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าขุดเอาขึ้นมาดิอย่าขุดขึ้นมาดิ โอ้ยโอ้ยนาน ไปสุดทางเลยบ้าบอหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหเฮ้ยตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไร เอ๊มา เราไปเลื่อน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 เรายังไม่ยุบเลื่อนเรายังไม่ยุบไอ้นี่ก่อนเลยครับ แหมแสบนักแสบนัก จัดไปหนักๆครับกัดก่อนไปเรื่อยๆไปก่อนนะไปก่อนนะ ไอ้นี่นะนิวตันเหรอโอ้โห ยานแม่ลงไปครับบลายครับ ไม่รู้สึกหรอกไอ้หนูพี่มีนักบิน ได้เสาได้เสาเฮ้ยตัวหายหมดแล้ว มาดิมาดิมาดิพี่บลายว่ะบลายว่ะ ไม่ได้แอมครับ อึดนะขอบอก มา โอเค หูลูชดอ <laughs> เร็ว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 ยกอีก หิวเลือดก่อนครับ ไหนไหนลูชดออยู่ไหนนี่ครับลูชดอครับ ยานแม่ลงไปก่อนครับผม เอามิ้วไปกินก่อน เนี่ยนี่อ้าวบลายอีกแล้ว มันจะบลายอะไรบ่อยขนาดนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยยกขึ้นมามาลูชดอมา กัดก่อนไหมครับ ว้าวว้าวว้าวอึดนะอึดนะ นั่นไงโอ้บายอีก โอ้โหนี่คันนี้บายยาวเลยคันนี้บายยาวเลย หิวเลือดก่อนครับ โอ้โห3 2เร็ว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 เยอะจบเลยแต่ไม่ตายนะ <laughs> โอ้โอ อยู่ไหนนะนิวตันอยู่นี่ครับ ว้า มา โมโหโมโหครับ โอเค รู้แอบอย่าแอบกันดีอย่าแอบกันดี จัดไป อ้าวนิวตันโอ้แหมถอยไปสักไกลเลยเว้ย ถอยไปไกลเลยเว้ย โอเคเอาบลายไปก่อนครับ อ้าวเราก็โดนเราก็โดนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยโดน slow ด้วยว่ะมี slow ด้วยว่ะ โอ้ยเอา assist ครับ นานมากอ่ะ ไม่ได้แอมพี่หลอกดูความถึกพี่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนเอาไว้นิวตันก่อน ว้าว เอามาก่อนก็ได้มาแหมมันกระดุกกระจิกกระจุกกระจิกอยู่ตรงเนี้ย เออ2 1มาจ้า นั่นบลายอีกแล้วเฮ้ย ใครวะ อ้าวไม่ลงอีกเหรอยังไม่ลงอีกเหรอ เฮ้ยเร็วดิ แหมยกจังเลยนะยกจังเลยนะเอาบายอีก โอ้โห โอ้ย เอาใหญ่เอาใหญ่ ฮิวเลือดก่อนครับ ไม่ได้แอมครับมา โอ้โห นี่คือแบบโคตรถึกอะไททันลุมยิงกี่รอบแล้วเนี่ย จัดไปครับจัดไปลบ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  งากอีกแล้วบลายอีกแล้ว เร็ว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  เฮ้ยมันวิ่งไม่ไปอะ เสร็จไหมล่ะโอ้โหลูชดอด้วย เอาแล้วเอาละเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเข้าไปเอาเข้าไป อุ๊ยอะไรกันวะ จะแบบอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห สุดๆอ่ะ โอ้ my god นี่คือแต่มันก็อื่นไง <laughs> แต่มันไม่ได้ปะ โดนยกโดนยกอยู่อย่างเงี้ย กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยมันก็ได้ปะ แต่ว่า เวลาไฟกับไททันนะเฮ้ยโอเคปืนโทนันโฟกูปืนของไททันครับผมยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะปกตินี่แฟบเดียวไอ้เฟเรียตัวธรรมดาบินเลย แต่ว่าถ้าเกิดมี Damper Deceiver อะไรพวกนี้มาประกอบด้วยจบข่าว <laughs> คือสายแท้งอ่ะมันอยู่ได้ด้วยกันฮิวเลือดใช่ไหมฮิวเลือดสู้กันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่พอโดนปืนสนิมเข้าไปเฮ้ยเฟเรียฮิวไม่ขึ้นว่ะ ก็ เอาไว้สู้ท้ายๆเกมกับไททันก็น่าจะโอเคครับผมแล้วส่วนตัวนะถ้าเกิดน้องรีเซลนักบินคนนี้ครับผม สู้กับไททันอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิด หุ่นเล็กธรรมดามันไม่ค่อยมีความเจาะความต้านทานใช่ไหมปืนไททันอ่ะมันกันได้ครับผมแต่ว่าปืนธรรมดามันก็ไม่ได้ไงผมว่านะถ้าเกิดโดนปืนธรรมดาไปในตัววูบอ่ะดีกว่า ถ้าเกิดเพื่อนมีนักบินคนนี้นะแล้วเพื่อนๆใช้เฟเรียตัวธรรมดาก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นเฟเรียแต่ต้นเกมอ่ะให้ใช้เบเนติวูฟแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากจะเอาไปสู้กับไททันให้ใช้น้องรีเซลครับผมถ้าเกิดมีนักบินนะ โอเคครับผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยเนี่ยนะผมว่าเจ้า Ultimate Fenrir เนี่ยเพื่อนๆชอบนักบินคนไหนเฟเรียตัวธรรมดาก็ได้ <laughs> ระหว่างเบเนติวูฟกับน้องรีเซลครับผมนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Ultimate Fenrir ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล